แล้วไงทุกคน แม่ง ผมเล่นป่าอีกเลย เหี้ย กูเบื่อการเล่นป่าชิบหาย
เป็นฝ่ายเลือก
กูเบื่อการเล่นป่าเนี่ย ชิบหายเอ้ย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โอ้เพื่อน มึงจะบอกฝั่งตรงข้ามทำไม เดี๋ยวก็แบนหรอก เฮ้ย ไม่ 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 เดี๋ยวเขาก็เลือกไปอะ ถ้าไม่เลือกก็รอตัวแป๊บ เฮ้ย ไม่เลือกวะ
ฝ่ายเลือก
กูอยากเล่นออฟ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
จีน่า จีน่า นั่นไง จีน่า
ตามคุณเลือกแล้ว
เอาไปดีไหมวะ เอาเนี่ยไป เอาเนี่ย
เป็นฝ่ายเลือก
เอาเนี่ยไป โอ้ชิต โดนแก้แล้วทุกคน เป็นไง เดี๋ยวไปดูในเกมนะครับ โอเคนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับ ก็จะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกัน
ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
จะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม แพ้เรายอมรับ ชนะเราดีใจ เสมอไม่เป็นไร เพราะต่อไปเราก็แพ้
ฝากดูบัฟแดงให้ที
เซฟีรา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ชิบหายแล้วป่าโดนเวท
ระวังบัฟแดงโดนขโมยด้วย
แล้วมันไปไหนกันวะน้า เฮ้ย ชิบหายแล้ว แดง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ชิบหายแล้ว แดงโดนขโมยตอนนี้
คิดถึงกลิ่นอายแม่จังเลย
เฮ้ย สวยเพื่อน สวยเพื่อน เฮ้ย สวยมากเลยเพื่อนตอนนี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้โห เปิดมาก็ตายกันเลยเหรอ
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วทุกคน ใครอยู่ก็อยู่ สามตัว
An ally has been defeated.
ข้ากับเซฟิร่านั้นเหรอ
ขอโทษด้วย
Dragon and Slayer have appeared.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เจ้าซ่อน
เคลียร์เลนก่อน
Slayer has been defeated.
May I have the ของข้าเลย
เราไม่ได้ดาร์กไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยเราก็ได้มังกรแล้ว
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
Dragon
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี An ally has been defeated. ช่วยด้วย
โอ้ เพื่อนไปตายกันอีกแล้วเหรอ เฮ้ย
เย็น เราชนะได้นะ ช่วยด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
รู้จังว่าอะไร
เฮ้ย แหลกจังวะ เฮ้ย
ต่อจากนี้
An enemy has been defeated. ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี เคลียร์เลนก่อน
คิดถึงกลิ่นอายของแม่จังเลย อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
เฮ้ย มันตีแรงนะ มันตีแรง
คิดจะไปไหน
An enemy has been defeated.
โหดเกิน
An ally has been defeated.
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
คนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่านะ กำลังไปหานะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว ซุปเปอร์ครีปกำลังถูกส่งออกไป
ตัวนี้ครับ
เซฟิร่าเป็นของข้า ไม่ต้อง
You have defeated
ได้ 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 ได้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เจ้าซ่อนนะ
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
นี่ก็ฟ้าของใครไม่มีเจ้าของ
แกคิดจะไปไหน
ฮะ วางไว้เนี่ยมัน
ป้อมด้วย An ally has been defeated.
โอ้ เอาอยู่กะ
เอาอยู่ไหม เอาอยู่
ป้อมเลนดาร์กของ
อุ้ย
กอดหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
คิดถึงกลิ่นอาย
Slayer has been defeated.
อุ้ย โอเคแจ้งเตือนใหม่
ไม่ต้องตกใจ เซฟีร่าเป็นของ
เอ้ย ไม่ตาย
ช่วยด้วย
คิดถึงกลิ่นอายของแม่จังเลย
ตอนนี้ว่าเอามังกรดีกว่า อุ้ย เอาไม่ได้ มันดัก
ตี
กำลังไปหานะ ไม่ต้อง
An enemy has been defeated.
อุ้ย ขอโทษทีเพื่อน ขอโทษที ขอโทษที เฮ้ย ถอย ถอยเลย ถอยเลย
Your tower has been destroyed.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ขอร้องละ ตานี้อย่าแพ้
รวมกันเราอยู่
ขอโทษด้วย
โอ้ อาเลน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อุ้ย มันดัก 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 ถอย ถอย ถอย
Ultimate.
ไม่เข้า ไม่เข้า ไม่เข้า
ข้าหา
เราเข้าเดี๋ยว เอ้ย
เซฟี
ไม่เข้า ไม่เข้า ตอนนี้ถอยก่อน
เป็นของข้า
เอาแล้วทุกคน
อยากรู้จังว่า
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ฝั่งมันจะเน้นเวทป่าพวกเราอย่างเดียวนะครับ
เคลียร์เลนก่อน
เพื่อน เพื่อน
เซฟีร่าเป็นของ
เคลียร์เลนก่อน
Your team has destroyed a tower.
อุ้ย มันดักอย่างเดียวแหละ
ขอกอดหน่อย กำลังไปหานะ
Shut down. An ally has been defeated.
No, no, no.
ตอนนี้รอเพื่อนเข้าครับ พยายามแบบพยายามอย่าแหลมนะ เพราะว่าถ้าแหลมเราตาย
เจ้าซ่อน
มาดิ มาดิ
You have defeated an enemy.
Holy Dragon has been defeated.
เป็นไงก็ได้ป้อมล่างนะทุกคน
จะไปไหน
ยังไงเราก็ได้ล่างกันนะ
ที่พิเศษที่สุดของ
ได้ป้อมล่าง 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 เฮ้ย แทงไม่แทงป้อมเลย เดี๋ยวกูตีเอง เดี๋ยวตีเองเพื่อน เดี๋ยวตีเอง นี่เทิร์น
อันไหนตัวจริงกันนะ
เทิร์น เทิร์น
กำลังไป เคลียร์เลนก่อน ถอย ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
ถอยก่อน ถอยก่อน
Been destroyed.
เซฟีราเป็นของข้า กำลังไปหานะ
An enemy has been defeated.
แกคิดจะไปไหน
ถอย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
You have been defeated.
โอ้โห แล้วไม่เอาเหรอเพื่อน เฮ้ย สวย สวย เอาได้
An enemy has been
เฮ้ย ต่อ เราต่อ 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 ต่อ ได้ตัวนึง ได้ตัวนึง เฮ้ย ไม่ได้
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ เคลียร์เลนก่อน
ได้กลาง ได้กลาง ได้กลาง
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ได้กลาง ได้กลาง สวยจ้ะ
Team has destroyed a tower.
เฮ้ย กลางก็ได้ ล่างก็ได้ ได้หมดเลย ได้หมดเลย
ก่อน
เฮ้ย กลางก็ได้ ล่างก็ได้เพื่อน
เลนมังกร ระวังด้วย
เอา ระวังอะไรล่ะ บอกให้ตีป้อม
ปรับตัว และก้าวข้ามขีดจำกัด
Your team has destroyed a tower.
ผมว่าน่าจะไปเอาดาร์กดีกว่าครับ เฮ้ย มันโซนดาร์กไว้ว่ะทุกคน ตัวนี้ตีกลางเลย
เดี๋ยวข้าหา
An ally has been defeated.
โอ้ย ชิบหาย นั่นไง นั่นไง ว่าแม่งโซนดาร์กไว้นั่นไงทุกคน
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ Time for the ball.
ถอย
ถอยก่อนเพื่อน ถอยก่อน
Don't go away.
เฮ้ย มันโซนนะ มันโซนนะ
ถอย
ฆ่าดิ ฆ่าดิ ฆ่าดิ
ถอยเลนมังกรที
กลับก่อนกลับก่อนเพื่อนกลับก่อน
ถอย เคลียร์เลนก่อน
นี่กูไลฟ์มากี่นาทีแล้วเนี่ย ไลฟ์มากี่นาทีแล้วเนี่ย13 นาทีแล้วโอ้โห
เกิดอะไรขึ้น
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ที่ระหว่างข้าเซฟิร่างั้นหรือ ก็ฆ่าทิ้งไปหมด
ถอย
ชิบหายแล้วกด skill ทำไมวะเนี่ย
เคลียร์เลนก่อน
เซฟิร่ากำลังไปหา
พี่รอเข้ารอเข้า
เคลียร์เลนก่อน
เข้าไม่ได้หรอทุกคนเข้าไม่ได้หรอวะ
ถอย
เออเรา object ไม่ได้ครับตอนนี้เพราะว่าโดนดักหมดเลยครับ
ท่านคือคนที่
เคลียร์เลนก่อน
ข้า
เคลียร์เลนก่อน
จริงๆนะทุกคนตอนนี้โดนดักหมดเลยอะ
เจ้าซ่อนนะ ข้าหา
ที่มันแรงจังวะ
อันไหนตัวจริงกันนะ
ถอย
อย่าคิดจะไปไหน
An ally has been defeated.
มันแรงจังวะ
Your tower has been destroyed.
เซฟิร่าเป็นของข้า
เอาละ คือเห็นใช่ปะ
กำลังไปหานะ อันไหนตัวจริงกันนะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้ยโอ้โห
You have been defeated.
เอลสูแรงจัง
ถอยเลนก่อน
An ally has been defeated.
เอาดิเฮ้ยถอยเลยถอยถอยถอยเพื่อน
An enemy has been defeated. Double kill.
เจ๋งแจ๋ว
Your tower has been destroyed.
จริงๆโอ้โห
เคลียร์เลนก่อน ถอย ถอย
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
An ally has been defeated.
เจ้าซ่อน เดี๋ยวข้าหา
เปิดอันติมาทำไมวะเนี่ย นี่มันแรงจังวะ
Shut down.
อย่าคิดจะไปไหน
เคลียร์เลนก่อน
คิดถึง กลิ่นอายของแม่จังเลย
ตอนนี้นะครับผมว่าเราไม่ใช่ตัวเปิดนะครับ เราเป็นตัวตามตอนนี้ เราต้องรอเพื่อนเข้าอย่างเดียวเอ้ยเราเคลียร์แถบดิ
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่านั้นเหรอ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ฮัลโหลตัวจริงๆนะ ไม่มีใครหยุดข้าได้ขอวาด
Has
สวยๆแล้ว
You have defeated an enemy.
ไม่ต้องตกใจ
ระวังพุ่มไม้ด้วย เคลียร์เลนก่อน
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่มายุ่งระหว่างข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ
ป้อมในของเราถูกโจมตี ป้อมในของเราถูกโจมตี
เฮ้ยดูดิ
Enemy ultimate. An ally
โอ้โหมันอะไรเงินทุกคนด้วยถอยถอยถอย
Enemy onslaught. Enemy
แล้วมันไปไล่ลึกเกินอะนะเฮ้ย
Shut down.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ชิบหายเลย
Tower has been destroyed.
แล้วมันไปไล่ลึกเกินนะ โอ้โห ตอนแรกก็จะชนะแล้วแต่ว่าแพ้ ยิงดิยิงดิ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
แพ้ครับดูทรงครับ แพ้ครับ แพ้ครับ เออ เนี่ยพวกมันเล่นแบบไม่เอาดาวกันไงเนี่ย เบื่อจริงไอ้พวกนี้ผมเบื่อนะ ผมแพ้แบบคือเอาจริงนะทุกคนแม่งวันนี้คือแบบ ผมเล่นมาผมไม่เคยชนะเลยวะผมไม่เคยชนะเลยนะวันเนี้ยคือแบบ คือมันเป็นอะไรกันนะจบได้มันไม่จบอ่ะ คือแบบดันป้อมไม่ดันอะมันเป็นอะไรกันนะนี่เลยคือ ผมจะเอา object นะครับ มันเอาไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันดักนะครับ เพราะมันดักนะคืออันนี้มัน rank ใด rank คอมกันแล้วอ่ะทุกคนบางคนแบบยังเดินเกมยังไม่เป็นเลยอันเนี้ยคือ มันน่าเสียดายมากเลยเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย กดอี เนี่ย มันไม่โดนได้ไงวะ โอ้โห ดูทุกคน ไม่ไหว